สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mek enterprise เราก็จะมาต่อกันใน Magic Emperor หรือว่าพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1033 นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของภาคสงครามโลกครั้งที่1เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังดูถึงตอนที่ 500 กว่าก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับจะมาลงคลิปตอนที่ 500 กว่าให้ อันนี้ขออนุญาตลงคลิปให้สำหรับคนที่เคยดูตอนที่ 900 พันมาแล้วเนาะเพราะว่า คนที่ติดตามเราเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือคนที่เคยดู 900 กว่ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตลงสลับกันก็แล้วกัน เอาละครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามารวมไปถึงวันนี้ขอขอบคุณน้องธนวิทย์ด้วยนะครับ สำหรับการโดเนทผ่านช่องทาง True Money Wallet เนาะก็น้องโดเนทมาให้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ก็ได้ส่งบันทึกมาว่า สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณทุกๆการ support นะครับไม่ว่าจะเป็นการ support โดยตรงหรือว่า support โดยอ้อม เพื่อนๆพี่ๆสามารถ กดไลค์นะครับรวมไปถึงคอมเมนต์นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมันจะช่วยเปิดการมองเห็นให้เราเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยมี ตอนนี้เรามีกลุ่มใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับชื่อว่าพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานไทยแลนด์เนาะก็กด เข้าไปเข้าร่วมกันได้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีเปิดรับผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มนะครับ2ตำแหน่งเนาะก็จะได้เครื่องหมายที่ๆนะครับไว้เวลา ไปตอบคำถามหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆกับเพื่อนๆนั่นเองเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ไปลียู่ยู่นะครับนางนั้นได้พยายามที่จะไปช่วยพระเอกของเราจั่วฟานที่ถูกขังอยู่ในคุกของนิกายไห่หมิงซองที่เป็นนิกายแรกในเป่ยโจวนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วนางก็ทราบได้ว่าพระเอกของเราจั่วฟานนั้นเขานั้นต้องการที่จะ อยู่ที่นี่นะครับจั่วฟานของเรานั้นไม่ได้มีความประสงค์ที่จะ หนีออกจากคุกแห่งนี้ทำให้นางนั้นต้องล่าถอยและกลับมาทำภารกิจของนางต่อในที่สุดซึ่งภารกิจของนางนั้นก็คือจั่วฟานได้สั่งให้ นางนั้นไปขโมยดาบเฟิ่งเตียนนะครับที่เป็น1ใน5ดาบศักดิ์สิทธิ์คือจะทำยังไงก็ได้ให้ดาบนั้นออกมายัง สถานที่ที่เป็นที่อยู่เนาะเพราะว่าสถานที่นั้นเนี่ย มันได้สร้างกำแพงเวทมนต์ที่คอยปกปักรักษา เมืองหลวงและก็ดินแดนต่างๆในทวีปเป่ยโจวแห่งนี้นะครับซึ่งทำให้เป็นการยากที่พระเอกของเราจั่วฟานนั้นจะไปยังทะเลเหนือได้นั่นเอง ก็นั่นแหละครับไปลียู่ยู่นั้นนางก็ได้ จากมานะครับจากที่จั่วฟานอยู่ตอนนี้นางนั้นก็ได้มายังทิศทางของ ภูเขาที่เป็นที่ตั้งของ ดาบเฟิงเตียนนั่นเองเหตุการณ์เปิดมานะครับในคืนที่เงียบสงัดตอนนี้ดวงดาวนั้นเต็มท้องฟ้า ก็ เหตุการณ์ก็ดูปกติและ เหมือนเช่นเคยนะครับไม่มีความผิดปกติ ใดๆตอนนี้ในเขตแดนของดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบเฟิงเตียนพาวิเลียนนั้น เหล่าชายชรา4คนนะครับก็ได้นั่งทำสมาธิอยู่รอบๆซึ่งใจกลางของพวกเขานั้นก็เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง1ใน5ดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนานดาบเฟิงเตียนเป็นดาบที่คอยปกปักรักษาและคุ้มครองเหล่าผู้คนในทวีปเปยโจมาตลอดนั่นเอง ด้วยอำนาจของ รัศมีดาบนะครับ บวกกับสูตรเวทมนต์ผนึก จึงสามารถสร้างกำแพงที่ไม่มีวันที่จะสามารถทำลายได้ด้วยสิ่งนี้นะครับทำให้ผู้คนนะครับศัตรูยากที่จะบุกเข้ามายัง นิกายแห่งนี้นั่นเองเป็นการยากนะครับที่จะมี มนุษย์คนไหนนะครับ จะสามารถทำลายเขตแดนนี้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงศัตรูนะครับการที่พวกเขาจะทำลายต่อให้พวกเขานั้นหาวิธีทำลายได้ท้ายที่สุดแล้วกว่าพวกเขาจะทำกว่าที่พวกเขาจะทำลายได้ยังไงเนี่ยมันก็ใช้เวลานานมากๆจนทำให้ ผู้คนนั้นสามารถตั้งหลักเตรียมตัวต่อสู้ได้ทันนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราสี่ผู้อาวุโสหรือว่าสี่บรรพชนเนี่ยชายชราทั้งสี่เนี่ยก็ยังคงนั่งนะครับสมาธิหลับตาเพื่อ ดูแลปกปักรักษาดาบเล่มนี้อยู่นะครับซึ่งเหตุการณ์ดูเหมือนว่าจะสงบนะครับ จู่ๆนะครับในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้เกิดเสียงดังสนั่นนะครับ ตูมนะครับตอนนี้เกิดระเบิดนะครับดังกึกก้องสนั่นไปทั่วท้องฟ้า ก็มันดังมาจาก เกาะเกาะหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจกลางของ เปยโจแห่งนี้นะครับซึ่งมันห่างออกไปราวๆประมาณ10 ไมล์ได้นะครับเปลวเพลิงก็ได้ลุกโชนขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้ท้องฟ้าครึ่งหนึ่งนะครับส่องสว่างไปนะครับกลายเป็นสีแดงนั่นเอง ไม่รอช้านะครับตอนนี้สี่บรรพชนนะครับหรือว่าผู้อาวุโสทั้งสี่ก็ค่อยๆลืมตาพร้อมกันนะครับจากนั้นมองไปยังทิศทางที่อยู่ในระยะไกล ก็เสียงยังคงดังก้องอยู่ในหูของพวกเขาพวกเขานั้นเริ่มลุกขึ้นนะครับตอนนี้มีชายคนหนึ่งได้ก้าวมาข้างหน้าจากนั้นก็ พยายามที่จะสังเกตการนะครับตอนนี้คิ้วของเขาขมวด จากนั้นเอ่ยขึ้นในทันทีว่าเฮ้เกิดอะไรขึ้นกันดูเหมือนว่าจะมีการโจมตีครั้งใหญ่ มันเกิดขึ้นอะไร มันเกิดอะไรขึ้นในนิกายไห่หมิงซงและเมืองหลวงของทวีปเปยโจเรานะ หรือว่าพวกเราจะไปดูก็ค่อยๆลูบเขาของเขานะครับตอนนี้ดวงตาของชายชราผู้นี้เต็มไปด้วยความสงสัยนะครับจากนั้นก็หันไปจ้องมองดู ผู้อาวุโสคนอื่นๆนั่นเองหลังจากที่ครุ่นคิดนะครับและก็ไต่ตองอยู่ครู่หนึ่งตอนนี้ชายชราอีกคนหนึ่งก็ส่ายหัวอย่างช้าๆนะครับและก็ค่อยๆนั่งลงจากนั้นก็หลับตาทำสมาธิต่อไปปากของเขานั้นได้บ่นพึมพำออกมาว่า ไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเกิดเรื่องใหญ่แค่ไหนไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครตอนนี้โอหยางหลิงเตียนนั้นอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้น เขานั้นเอาอยู่หน้าที่ของพวกเราทั้งสี่บรรพชนนั้น สิ่งเดียวที่เราจำเป็นต้องทำก็คือปกป้องดาบเล่มนี้ไว้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องอื่น หลังจากนั้นนะครับทั้งสี่ก็มองดูซึ่งกันและกันนะครับจากนั้นครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่ง มีชายคนหนึ่งพยายามหันไปยังทิศทางที่เกิดระเบิดขึ้นนะครับ ก็ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดก็พยักหน้าเห็นด้วยและก็ค่อยๆถอนหายใจจากนั้นก็นั่งลงสงบสติอารมณ์และก็ยังคงทำสมาธิต่อไป ราวกับว่าการระเบิดนะครับคลื่นพลังการจู่โจมก่อนหน้านี้นั้นมันไม่ได้เกิดในทวีปเป่ยโจแห่งนี้นะครับ จู่ๆนะครับทว่าในขณะที่พวกเขานั้นนั่งลงและทำสมาธินั้นก็ได้ปรากฏร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับโอ้รายงานท่านผู้อาวุโส อย่างไรก็ตามนะครับ ในเวลานี้นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับจะถูกเล่าหลังจากที่ ระเบิดนั้นเกิดขึ้นนะครับเป็นเวลา2ชั่วยามนั่นเองหลังจากนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น2ชั่วยามหรือถ้าแปลเป็นไทยก็4ชั่วโมงนั่นแหละครับตอนนี้ชายชราทั้ง4นะครับก็ค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งนะครับเมื่อเห็นว่ามีร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับตื่นตระหนกและวิ่งมาจาก ทิศทางไกลนะครับเขานั้นเต็มไปด้วยเลือดนะครับชายคนนั้นสวมชุดของนิกายไห่หมิงซงนะครับที่เป็นนิกายแรกในเป่ยโจนั่นเอง เขานะครับชายผู้นั้นได้ ตรงมายังทิศทางของสี่ผู้อาวุโสและกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าโอ้ท่านสี่บรรพชนเหตุการณ์ย่ำแย่ตอนนี้เจียนซุนผู้ไร้พ่ายปรมาจารย์ดาบอันดับหนึ่งชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปหลี่ยู่เทียนนั้นได้นำ1ใน9ซอสคิงมา5คน การที่มีไปหลี่ยู่เทียน รวมกับราชาดาบ5คนนั้นทำให้ ท่านลุงโอหยางหลิงเตียนนั้นแทบที่จะรับมือไม่ไหวแล้วโอ้ได้โปรดเถอะ พวกท่านทั้งสี่ได้โปรดไปช่วยเหลือผู้อาวุโสโอหยางหลิงเตียนโดยเร็วเถอะ เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับชายชราทั้งสี่ที่ก่อนหน้านี้นั้นยังคงสงบนิ่งก็ไม่รอช้านะครับพวกเขานั้นหันไปมองทิศทางของผู้ชายคนนั้นด้วยความไม่เชื่อนะครับเฮ้เจ้าพูดจริงงั้นเหรอมันเป็นไปได้อย่างไร ตอนนี้พวกเรานั้นปกป้องดาบเล่มนี้ ที่สำคัญนั้น เขตแดนกำแพงเวทมนต์ยังไม่ถูกทำลาย ต่อให้มันผู้นั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็น่าแปลก มันจะเป็นไปได้อย่างไงที่พวกเรานั้นถูกจู่โจมอย่างกระทันหัน เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับชายผู้นั้นก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเมื่อได้ยินข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามของสี่บรรพชนนะครับดวงตาของเขานั้นดูหวาดกลัวเป็นอย่างมากร่างกายของเขานั้นสั่นตลอดเวลาและใบหน้าของเขานะครับก็เต็มไปด้วยความกลัวราวกับว่าเขานั้น พยายามปิดบังอะไรบางอย่างนั่นเอง เขานั้นพยายามที่จะทำจิตใจให้สงบนะครับ เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับผู้อาวุโสคนหนึ่งก็ไม่รอช้านะครับสี่บรรพชนหนึ่งคนก็ถามกลับไปในทันทีว่าเฮ้เจ้าเป็นลูกศิษย์ จากนิกายไหนงั้นเหรอทำไมเจ้าถึงไม่ตอบข้อสงสัยของข้าล่ะ ดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็มีหนึ่งในสี่บรรพชนนั้นจ้องมองด้วยสายตาที่หนักแน่นและกล่าวด้วยเสียงที่เย็นชาว่า เอาล่ะในตอนนั้นเจ้าเห็นกับตาตัวเองใช่ไหมว่า เกียนซุนผู้ไร้พ่ายปรมาจารย์ดาบอันดับหนึ่งชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั้น ไปหลี่ยู่เทียนเขาอยู่ที่นั่นและกำลังจัดการกับโอหยางหลิงเตียนของเรา เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับแววตาก็เต็มไปด้วยความกลัวนะครับชายคนนั้นก็พยักหน้าจากนั้นก็ตอบกลับในทันทีว่าใช่ มันคือ แต่ก็นั่นแหละครับ ในชั่วพริบตานะครับ ที่ชายคนนั้นเนี่ยพยายามรายงานเรื่องนี้นะครับจู่ๆเขาก็ได้ล้มลงนะครับจากนั้นก็หมดสติไปก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหมดสติหรือว่า สิ้นใจตายไปเนาะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า จะเกิดปัญหาใหญ่นะครับทำให้สี่บรรพชนนั้นก็ได้ครุ่นคิดและก็พยายามที่จะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเอง ยังไม่ทันที่จะสามารถ ครุ่นคิดและก็หาวิธีได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีคนมาเพิ่มอีกแล้วนะครับซึ่งร่างของชายคนนี้นั้นก็อยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมเป็นอย่างมากเขานั้นวิ่งมาด้วยความตื่นตระหนกนะครับและตะโกนว่าโอ้ท่านสี่บรรพชนได้โปรดเถอะ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยตอนนี้ ท่านลุงหลิงนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสหนำซ้ำเหล่าพันธมิตรทั้งหมดของเรา ก็แทบที่จะต้านไม่ไหวแล้วไม่ว่าจะเป็น ลานมังกรคู่จากทวีปซีโจ รวมไปถึง ตระกูลที่ใหญ่ที่สุดอย่าง ตระกูลสร้างกวนจากตงโจก็เช่นกัน พวกเรานั้นได้รับบาดเจ็บและได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก มันยากที่จะต้านทาน ได้โปรดเถอะท่านสี่บรรพชนได้โปรดยื่นมือมาช่วยพวกเราด้วย หลังจากที่พูดจบนะครับชายคนนั้นก็ค่อยๆร่างกายนะครับสั่นสะท้านจากนั้นเขาก็ได้ กระอักเลือดออกมานะครับและท้ายที่สุดเขาเองก็หมดสติไปอีก คนหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมี ผู้คนและก็เหล่าลูกศิษย์สาวกต่างๆในทวีปเปยโจเนี่ยมาขอความช่วยเหลือกับเหล่าสี่บรรพชนนะครับแต่อดไม่ได้ที่จะแปลกใจนะครับเนื่องจากว่าดูเหมือนว่าการต่อสู้ ในทิศทางนั้นเนี่ยดุเดือดเป็นอย่างมาก <coughs> ตอนแรกนั้นพวกเขาพยายามที่จะ ถามหานะครับเพื่อที่จะสอบสวนเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่มารายงานนั้นล้วนแล้วแต่ล้มหายตายจากไป ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันไอ้ที่หมดสติเนี่ยมันตายไปเลยหรือว่ามันกลางอักเลือดแล้วมันแค่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนาะ ตอนนี้นะครับด้วยใบหน้าที่น่าสงสัยชายทั้งสี่ก็แสดงสีหน้าที่ตกใจเป็นอย่างมาก ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ทวีปจงโจนะครับหรือว่า Sword Star Empire อาณาจักรดาราดาบเนี่ยจะบุกจู่โจมเราในเวลานี้เมื่อคุณคิด อยู่สักพักนะครับการที่พวกเขาต้องจินตนาการว่าหาก ปรมาจารย์อันดับหนึ่งชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปหลี่ยู่เทียนนั้นอยู่ในตัวเมืองที่เป็นใจกลางหลักของนิกาย ไห่หมิงซองรวมไปถึงทวีปเป่ยโจแห่งนี้นั้น พวกเขานั้นก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขมขื่นนะครับ ด้วยความแข็งแกร่งของชายคนนั้นไปหลี่ยู่เทียนนั้นเขาอยู่บนจุดสูงสุดของโลกมนุษย์ของเราแล้วนะครับในมวลมนุษยชาติเนี่ยไม่มีใครหรือว่าผู้ใดที่แข็งแกร่งไปกว่าชายคนนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะครับ หากโอหยางหลิงเตียนของเรานั้นลูกศิษย์ที่ผ่านการฝึก ที่ผ่านการฝึกจากสี่บรรพชนมานะครับแต่เขานั้นไม่มีดาบศักดิ์สิทธิ์เฟื่องเทียนซึ่งดาบศักดิ์สิทธิ์เฟื่องเทียนนั้นอยู่ยังสถานที่แห่งนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นลืมไปได้เลยนะครับว่าโอหยางหลิงเตียนเนี่ยจะสามารถต่อกรกับ ไปหลี่ยู่เทียนได้นั่นเอง พูดได้ว่าต่อให้ไปหลี่ยู่เทียน ต้องเผชิญหน้ากับโอหยางหลิงเตียนที่มีดาบศักดิ์สิทธิ์พวกเขายังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าโอหยางหลิงเตียนเนี่ยจะสามารถจัดการกับ ปรมาจารย์ระดับหนึ่งอย่างไปหลี่ยู่เทียนได้นั่นเองตอนนี้พวกเขาก็รู้สึกตื่นตระหนกนะครับและก็ตกใจนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นพยายามที่จะ ตัดสินใจบางอย่างนะครับ ตอนนี้ผู้อาวุโส3นะครับ1ใน4บรรพชนก็ได้พูดขึ้นทันทีว่าโอ้ท่านพี่ เราไม่ควรปล่อยผ่านเรื่องนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องจัดการกับมัน ในฝั่งของ4บรรพชนนะครับผู้เป็นศิษย์พี่นั้นเขาก็รู้สึกเช่นกันนะครับตอนนี้จิตใจของเขานั้นกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เป็นการดีที่สุดที่พวกเขานั้นจะออกโรง ไปเพื่อจัดการกับปัญหานี้โดยเร็วที่สุด ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นอยากที่จะสอบถามเรื่องนี้ก่อนที่จะลงมือแต่ก็นั่นแหละเนื่องจากว่าในช่วงวิกฤตนะครับ ผู้คนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ล้มหายตายจากไปนะครับไม่ได้ถาม เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมา อย่างไร ก็ตามนะครับในขณะที่พวกเขาลังเลอยู่จู่ๆก็มีเสียงร้องโหยหวนนะครับตะโกนดังขึ้นมาจากทิศทางภายนอกอีกนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนมาเพิ่มอีกแล้ว พวกเขาทั้ง4คนนั้นรู้สึกแปลกใจนะครับจากนั้นรู้สึกว่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนด้วยลางสังหรณ์ของเขานั้น แน่นอนครับว่าตอนนี้มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนางนั้นเป็นสาวกหญิงที่ร่างกายทั้งตัวนั้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน หนำซ้ำใบหน้าของนางนั้นยังเต็มไปด้วยเลือดทันทีที่นางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับนางก็ทรุดตัวลงกับพื้นทันทีจากนั้นก็ เขาก็ได้ตัวทีครับนางก็ได้กล่าวด้วยความสะอื้นนะครับโอ้ ท่านสี่บรรพชนท่านลุงโอหยางเขา เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับไม่ทันที่จะพูดจบนะครับหัวใจทั้งสี่ดวงก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงนะครับพวกเขาก็เอ่ยถามพร้อมกันในทันทีว่าเฮ้หมายความว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นกับโอหยางหลินเตียน ไม่รอช้านะครับ ผู้หญิงคนนั้นนางก็ตอบกลับไปด้วยน้ำตาว่าท่านลุงโอหยางหลินเตียนนั้น ถูกปรมาจารย์อันดับหนึ่งไปลียู่เทียนสังหารแล้ว ก็นางข้ามควรนะครับจากนั้นก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดนะครับ เช่นเดียวกันกับสองคนก่อนหน้านะครับท้ายที่สุดแล้วนางก็ได้เป็นลมหมดสติลงกองอยู่ตรงหน้าของเหล่าสี่บรรพชนนั่นเอง ตอนนี้นะครับสี่บรรพชนก็ต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจโอหยางหลิงเตียนนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายไห่หมิงซอง ใช่แล้วครับ ไปลียู่เทียนมันสามารถที่จะจัดการกับลูกศิษย์ผู้เป็นที่รักของตนได้เพราะฉะนั้นสำหรับทวีปเปยโจแห่งนี้มีเพียงชายคนเดียวที่สามารถใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบเฟิ่งเตียนได้การที่เขาถูกฆ่าโดย โอหยางหลิงเตียนนั้นเป็นความสูญเสีย เป็นอย่างมากนั่นเอง เนื่องด้วยเหตุนี้นะครับ หากสิ่งนี้เป็นความจริง ทวีปเปยโจในอนาคตเนี่ยจะไม่มีผู้สืบทอดนั่นเองหลังจากที่พวกเขาฝึกฝนและก็อุทิศตนนะครับมาเป็นเวลาหลายพันปีนะครับ ดูเหมือนว่าความหวังของพวกเขานั้นจะพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่พวกเขานั้น รู้สึกขมขื่นนะครับและรู้สึกว่าหัวใจของตนเองนั้นตกลงไปยังก้นเหวนะครับก็ได้ปรากฏเสียงหนึ่งนะครับ สี่บรรพชนผู้หนึ่งก็ได้เสนอนะครับว่าเฮ้ท่านพี่ตอนนี้ ทวีปของเรานั้นลำบากเป็นอย่างมากเอาล่ะอย่าได้รอช้าเลย ไปช่วยพวกเขากันเถอะ ถึงแม้ว่า ไปหลียู่เทียนจะสังหารโอหยางหลิงเตียนไปแล้วแต่พวกเรายังมีศิษย์ชั้นยอดของนิกายอีกหลายคนหากพวกเราไม่ไปตอนนี้ฉันเกรงว่าพวกเขานั้นจะตายกันหมดและท้ายที่สุดแล้ว ตระกูลนิกาย หรือแม้กระทั่งทวีปของพวกเรานั้น จะถูกเผาทำลายจนราบเป็นหน้ากอง ก็เราผู้อาวุโสคนอื่นๆก็พยักหน้านะครับจากนั้นทั้งสี่ก็ไม่รอช้าแล้วนะครับตอนนี้พวกเขาได้ตัดสินใจโดยเด็ดขาดแล้วจากนั้นก่อนที่พวกเขานั้นกำลังจะก้าวเดินนะครับเขาก็ได้หันไป ยังทิศทางของที่ตั้งของดาบเฟิ่งเตียนนะครับดาบเฟิ่งเตียนที่ปักอยู่ เป็นคลื่นพลังที่คอยค้ำจุนนะครับกำแพงเวทมนต์ที่ปกปักรักษาทวีปเปยโจแห่งนี้นะครับเขาก็ได้กล่าวขึ้นทันทีว่า ตามเหตุผลและตามกฎของ นิกายเราแล้วนั้น มันไม่สมควรที่จะนำดาบเล่มนี้ออกไปแต่วันนี้ เนื่องด้วย เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นพวกเราจำเป็นต้องใช้ดาบเล่มนี้ จากนั้นนะครับชายคนนั้นก็หันไปมองยังสามผู้เฒ่านะครับผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ได้ตอบกลับไปทันทีว่าโอ้ท่านพี่ไม่ต้องกังวล ท่านนั้นในตอนนี้ไม่ต้องสนใจเกี่ยวกับกฎของนิกายรวมไปถึงกฎของตระกูลอีกแล้ว ถ้าไม่มีดาบศักดิ์สิทธิ์เฟิ่งเทียนนั้นเราจะสามารถต่อกรกับ ไปหลียู่เทียน ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ได้อย่างไรเขานั้นมี1 ใน 5ดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบผ่าฟ้าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นด้วยกำลังของพวกเราไม่มีทางที่จะสามารถจัดการกับเขาได้เป็นแน่ อีกอย่างหนึ่งนะ การที่ดาบอยู่กับเรานั้นถือว่าปลอดภัยที่สุดหรือคุณคิดว่า ในโลกใบนี้ จะมีใครที่สามารถแย่งดาบเล่มนี้ไปจากมือของพวกเราทั้งสี่ได้ ก็ร่างกายอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านนะครับ จากนั้นผู้อาวุโสที่เป็นพี่ใหญ่นะครับก็มองดูทั้งสามคนอย่างลึกซึ้งและก็ครุ่นคิดเล็กน้อยในที่สุดเขาก็พยักหน้าด้วยความหนักแน่นนะครับใช่แล้วเอาล่ะ นี่ ถือว่าเป็นสถานการณ์เร่งด่วนไปกันเถอะ ไปจัดการกับไอ้สัตว์ประหลาดนั่น ถึงแม้ว่าข้านั้นจะยังรู้สึกตะหงิดตะหงิดและก็แปลกใจในหลายๆส่วน แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ เรานั้นต้องจัดการกับไปหลียู่เถียนก่อนเป็นอันดับแรกเอาละครับทีนี้ในที่สุดสี่ผู้อาวุโส เหล่าคนที่อยู่มาเป็นพันปีนะครับเป็นถึงระดับอาจารย์ของโอหยางหลิงเตียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเปยโจแห่งนี้พวกเขานั้นมีอำนาจมากที่สุด ในทวีปแห่งนี้รวมไปถึงนิกายไห่หมิงซองแล้ว หลังจากที่สรุปและตกลงกันได้แล้วว่าสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคือไปช่วยและจัดการกับ ไปหลี่ยู่เทียนนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกพวกเขาสิ่งแรกที่ต้องทำนั้นก็คือปลดผนึกดาบนั่นเองตอนนี้พวกเขาได้ค่อยๆร่ายสูตรผนึกนะครับและก็ ร่ายเวทมนต์จากนั้นก็ คลายผนึกของดาบนะครับเพื่อที่จะนำดาบเล่มนี้เนี่ย ไปเข้าต่อกรกับไปหลี่ยู่เทียนนั่นเองเพราะว่าต่อให้พวกเขาทั้งสี่นั้นแข็งแกร่งแต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะต่อกรกับสัตว์ประหลาดที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกมนุษย์ของเรานะครับในโลกใบนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าไม่มีมนุษย์คนใดสามารถต่อกรกับ ไปหลี่ยู่เทียนได้ เกิน20กระบวนท่านะครับเพราะฉะนั้นต่อให้พวกเขา4คนรวมพลังกันเนี่ยมันก็ยังคงจำเป็นต้องใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้เพราะว่าในฝั่งของเกียนซุนผู้ไร้พ่ายชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปหลี่ยู่เทียนเขาเองก็มีดาบผ่าฟ้านะครับที่เป็น1ใน5ดาบศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน หลังจากที่พยายามคลายสูตรผนึกอยู่นะครับในที่สุดดาบนี้ก็ได้ถูกปลดปล่อยและในเสี้ยววินาทีนะครับ ที่ดาบถูกปลดปล่อยนั้น ชายชรานะครับ สี่บรรพชนคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นศิษย์พี่นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นพี่ใหญ่เนี่ยก็ได้กล่าวในทันทีว่าเอาละ ดาบศักดิ์สิทธิ์เฟิ่งเตียนจงมาจงมาอยู่ในมือข้า ก็ราวกับว่าดาบเล่มนั้น มีชีวิตและจิตใจนะครับมันเชื่อฟังคำสั่งและก็ พุ่งมายังทิศทางของชายคนนั้นนะครับอารมณ์คล้ายๆกับเวลาทอเรียกค้อนนะครับเทพเจ้าสายฟ้าทอเนาะเรียกค้อนมา ค้อนนั้นก็จะบินตรงมานะครับแล้วก็ก้าวผ่านทุกอย่างหรือว่า ขว้างค้อนนั้นออกไปจากนั้นค้อนก็จะกลับมาในมืออารมณ์เดียวกันเลยครับจริงๆนะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ทุกเล่มเนี่ยมันมีจิตวิญญาณเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่ามัน มีชีวิตมีจิตวิญญาณมีความรู้สึกมีความเข้าใจเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับ ตอนนี้นะครับแสงสีน้ำเงินนั้น ก็ได้ พุ่งตรงมายังทิศทางของพวกเขาทั้งสี่นะครับใครจะไปคิดล่ะครับว่าในขณะที่พวกเขาทั้งสี่นั้นกำลัง พุ่งความสนใจไปที่ดาบศักดิ์สิทธิ์เฟิงเตียนนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ที่พวกเขาปลดผนึกดาบจากนั้นเรียกดาบศักดิ์สิทธิ์มายัง ทิศทางของพวกเขานั้นดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ปลดปล่อย แสงนะครับแห่งความเย็นนะครับที่ มีคลื่นพลังอันมหาศาลนะครับพวกเขาที่ใจจดใจจ่อกับสิ่งนั้นนะครับ ก็ไม่ทันได้ระวังตัวนั่นเอง เนื่องจากว่าตอนนี้ได้ปรากฏการโจมตีนะครับคลื่นพลังหนึ่งโจมตีมายังทิศทางของพวกเขาทั้งสี่ คลื่นพลังนั้นรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับมันพุ่งเข้ามาในพริบตา ซึ่งทั้งสี่นั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันน่ากลัวในทันทีพวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าการโจมตีนี้อันตรายถึงชีวิต เพราะฉะนั้นไม่กล้าที่จะประมาทนะครับชายชราทั้งสี่นะครับสี่บรรพชนไม่รอช้าด้วยสัญชาตญาณของเขาเขาก็ได้กระโดดหลบทันทีนะครับแน่นอนครับทั้งสี่นั้นสามารถหลบการโจมตีนี้ได้ แต่ในขณะที่ดาบนะครับถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะระวังตัวและก็หลบได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้เขานั้นได้เรียกดาบศักดิ์สิทธิ์เฟิงเตียนนะครับมายังทิศทางที่เขาอยู่ในกรณีที่พวกเขาหลบนะครับทำให้ดาบศักดิ์สิทธิ์นั้น พุ่งเข้าโจมตีกับคลื่นพลังนั้นนะครับดูเหมือนว่าคลื่นพลังนั้นเนี่ยจะเป็นการโจมตีของ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งผู้หญิงคนนั้นได้ปลดปล่อยคลื่นดาบที่รุนแรงและมหาศาลออกมาตอนนี้ดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นพยายามที่จะขัดขืนนะครับท้ายที่สุดแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนั้นนะครับหากไม่มีผู้ถือครองนะครับด้วยจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวเนี่ย จิตวิญญาณของดาบเนี่ยมันก็ไม่สามารถกวัดแกว่งด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดได้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ดาบนั้นถูกสยบในที่สุดและท้ายที่สุดแล้วดาบนั้นก็ตกอยู่ในมือของร่างของหญิงคนนั้นนั่นเอง เหล่าสี่บรรพชนนะครับเวลานั้นผ่านไปแค่ชั่วพริบตานะครับพวกเขานั้นตกตะลึงเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเร็วมากนะครับจนพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับพวกเขาที่จำเป็นต้องหลบการโจมตีที่เข้ามาหาพวกเขาอย่างกระทันหันเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วนะครับเวลา ผ่านไปแค่เสี้ยววินาที นางคนนั้นนะครับก็ได้ฟาดฟันดาบแล้วก็สยบดาบจากนั้นก็กำดาบเล่มนั้นไว้ในมือ ตอนนี้สายตาทั้งสี่นะครับ ก็จ้องมองไปยังทิศทางของผู้หญิงคนนั้นและถามขึ้นทันทีว่าเจ้าเป็นใคร บังอาจมากที่กล้าลอบโจมตีพวกเรา แล้วคิดจะขโมยดาบนั้นเหรอเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร ก็ราวกับว่า เสียงเหล่านั้นนะครับส่งไปไม่ถึงนะครับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สนใจเสียงนั้นแม้แต่น้อยนางนั้นได้ จ้องมองไปยังแขนนะครับของเขาของนางนะครับตอนนี้นางสนใจแต่ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมือนางเท่านั้น ด้วยแววตาที่ลุกวาวนางนั้นดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้สัมผัสดาบศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ใครอื่นนะครับแต่ก็คือไปยู่เทียนโทษทีครับแต่ก็คือไปดียู่ยู่นะครับผู้ที่รับงานจากพระเอกของเรามาให้มาขโมยดาบนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อให้อีกตอนหนึ่งนะครับ สำหรับเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆเลยครับว่า จั่วฟานของเราเนี่ยตอนก่อนหน้านี้พวกทุกคนยังจำกันได้เนาะว่า ไอ้จั่วฟานเนี่ยมันใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำรวมกับแผนการอะไรสักอย่างนะทำให้ศัตรูตายใจเนี่ยซึ่งมันเป็นสุภาษิตคำพังเพยจีนเนาะผมไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่ก็กล่าวได้คือ นี่แหละครับมันใช้แผนนี้ตอนแรกเนี่ยให้สาวกคนหนึ่งนะครับ แกล้งว่าเกิดสงครามครั้งใหญ่ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เกิดระเบิดพลังที่รุนแรงมากๆนะครับ ในตอนแรกไอ้สี่บรรพชนเนี่ยมันไม่สนใจแต่พอเห็น สาวกมาคนแรก แล้วบอกว่าเกิดการต่อสู้ ไปลียู่เทียนบุกคนต่อมานะครับบอกว่าไปลียู่เทียนนั้น ได้รับบาดเจ็บ และทวีปต่างๆไม่ว่าจะเป็นซีโจ ตงโจหรือว่าหนานโจที่เป็นพันธมิตรล้วนแล้วแต่ พ่ายแพ้หลังจากนั้นนะครับ เมื่อมายังผู้หญิงคนที่สามนางนั้นก็ได้บอกกับ สี่บรรพชนว่าโอหยางเหลงเตียนคนแรกในเป่ยโจนั้นถูกสังหารจึงทำให้พวกเขานั้น ก็หวั่นวิตกนะครับเนื่องจากว่าลูกศิษย์ผู้เป็นที่รักนะครับการที่ลูกศิษย์คนเดียวของพวกเขาถูกสังหารเนี่ยพวกเขานั้นเกรงว่าจะไม่มีผู้สืบทอดและก็